นะคะเชฟของเราเนี่ยก็พร้อมแล้วนะคะที่จะมาเนรมิตเมนูง่ายๆสไตล์คนเมืองที่ไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะคะนอกจากไมโครเวฟแล้วก็วัตถุดิบเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถหาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนี่เองค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะดิฉันขอนะคะนำทุกท่านต้อนรับกับเชฟตั๊กนะคะแล้วก็ผู้ช่วยเชฟขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว เบื่อหรือยังเอ่ย
ครับ หอย
วันนี้ลูกพี่ไม่มาหรอคะ
ไม่ได้มาหรอก
อ๋อไม่ได้มา <laughs> มีผู้ช่วยเชฟมาแทนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เลิกแซวเรื่องลูกชายของพี่ดีกว่า อันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันดีคะวันนี้เชฟตั๊ก
เอ่อวันนี้เป็นเมนูเบอร์เกอร์หมู fruit salad ครับผม
เบอร์เกอร์หมู fruit salad
ครับผม
ชื่อไฮโซอีกแล้วนะคะ เชฟตั๊กของเราเนี่ยจะมีเมนูที่ชื่อไฮโซแบบนี้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูที่แล้วแซลมอนอบซอสราดมายองเนสนะคะ แล้วก็ไก่ย่างเทริยากิ นี่แต่อันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมู fruit salad
ครับ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
วัตถุดิบก็จะมีเอ่อไม่ยากนะครับมีแค่หมูหมูสับนะฮะ
หมูสับ
มีหมูสับแล้วก็ มีหมูบดละเอียด
หมูสับ
นะฮะ
หมูบดละเอียด
แล้วก็แฮมแผ่น
แฮมแผ่น
ครับแล้วก็
ค่ะ
ส่วนเครื่องเคียงของfruit salad ก็จะมีพวกแอปเปิลชมพู่แล้วแต่ตามที่เอ่อ
อ๋อแล้วแต่ที่เราอยากทาน
ที่เราอยากทานครับใส่ไปได้แล้วก็มีขนมปังด้วยครับผม
ค่ะ ขนมปัง
นะครับ ครับ
โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยไหมคะเชฟ
ครับผมเริ่มเลยครับ
ขั้นตอนแรกนะคะเชฟก็ทำการดึงภาชนะออก คือทุกคนต้องทำอยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกของเราอาจจะเป็นการสับหมูค่ะ แต่ว่าเชฟของเรานะคะสับมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เชฟก็กำลังทำการดึงแพคเกจจิ้งนะคะที่ห่อหุ้มเนื้อหมูสดๆมาอยู่ค่ะ มีแฟนคลับนะคะเชฟ น้องด้านนั้นนะคะ เป็นแฟนคลับของเรานั่นเอง ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเอาหมูที่เราเตรียมมานะคะ ลงไปในถ้วยลักษณะแบบนี้คือถ้วยลักษณะแบบไหนก็ได้นะคะ ง่ายๆเลย เพราะว่าเราจะทำการปรุงรสกันใช่ไหมคะ ปรุงรสด้วยเกลือก่อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่สับละเอียดค่ะ ค่ะ เป็นเครื่องเทศนะคะจำพวกโรสแมรี่นะคะ ใครไม่มีก็ข้ามไปก็ได้ แต่เราไฮโซค่ะ เรามี แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเอ่ยที่ใส่มาเมื่อสักครู่ ออริกาโน่นะคะ ทานพิซซ่าแล้วก็เก็บออริกาโน่ไว้นะคะ เพื่อทำเบอร์เกอร์หมูหมักกับเรา แล้วก็พริกไทยดำนิดหน่อยค่ะ ผู้ช่วยเชฟของเราก็ทำการขยำหมูนะคะ แรงดีแบบนี้นะคะ พี่เขาสายหัวเหมือนจะโดนหนูแซวอีกแล้ว แรงดีแบบนี้นะคะรูปร่างกำยำแหม เห็นเอาไว้ข่าวแพ้นิดหน่อยถ้ามีอะไรขนหน้าอกคิดว่าณเดชน์เลยนะคะเนี่ยล่ำขนาดนี้ นวดกันหนึบหนับเลยนะคะสำหรับหมูของเรา เมื่อเราใส่เครื่องปรุงเครื่องเทศของเราเข้าไปในหมูแล้วนะคะก็ทำการคลุกเคล้านะคะสักครู่หนึ่งให้มันซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ แล้วตอนนี้ที่เชฟกำลังทำอยู่ก็คือนำเนยใช่ไหมคะอันนี้อยากทราบว่าเป็นเนยก้อนหรือว่าเนยเอ้ยเนยเค็มหรือว่าเนยจืดคะ เนยจืดธรรมดานะคะเนยก้อนที่หาได้ทั่วไปนำมาปาดปาดทาทาไว้บริเวณจานที่เราจะเอาใส่ไมโครเวฟใช่ไหมเอ่ย ทาไว้เพื่ออะไรคะเชฟ
เพื่อลองไม่ให้ เนื้อหมูของเราที่เราจะเวฟเนี่ยคือติดติดจานแล้วก็เพิ่มความหอมให้กับรสชาติของเวฟของเรา
ค่ะก็เป็นทริคง่ายๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะเวฟนะคะเนื้อหมูหรือว่าเนื้อสัตว์ทานกันในไมโครเวฟนะคะสำหรับจานที่เราจะเอาเข้าไปในไมโครเวฟเนี่ยนอกจากจะเลือกจานที่ต้องเข้าไปในไมโครเวฟในไมโครเวฟได้แล้วนะคะยังต้องเอาเนยไปทาทานะคะบริเวณพื้นผิวของจานด้วยเพื่อไม่ให้นะคะเนื้อหมูเนี่ยมันติดกับจานนั่นเอง ค่ะแล้วเมื่อเราทาเนยที่จานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำเนื้อหมูเข้ามา แปะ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 บริเวณจานของเราในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวรบกวนให้เชฟยื่นกับกับตากล้องกิตติมศักดิ์ของเรานะคะ ทางด้านนี้แล้วก็ให้ทุกคนดูด้วยว่าเอ่อเวลาเราคลุกเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะก็มาแปะบนจานประมาณนี้นะคะ คุณพี่ลงมาดูข้างล่างก็ได้นะจ๊ะน้องๆหนูๆไม่ต้องเขินพี่ค่ะลงมาด้านล่างได้นะคะ ดูกันใกล้ๆแล้วเดี๋ยวจะให้ชิมด้วยใครชิมมีของรางวัลแจกเออเอาอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับผู้คนนะคะที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็สนใจนะคะกับ กิจกรรมการทำอาหารของเรานะคะลงมานั่งดูด้านล่างนะคะถ้าเกิดลงมาเราจะให้ชิมชิมปุ๊บแจกของรางวัลเลยของรางวัลของเรานะคะก็เป็นกระเป๋าผ้าสวยๆจากทางโครงการที่จะสามารถเปลี่ยนสีได้ไม่โดนแสง ยู วี อยากได้สนใจว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรต้องลงมานะคะลงมานั่งดูตรงนี้ลงมาชิมด้วยอาหารที่เรากำลังจะทำนะคะแล้วเดี๋ยวจะแจกของรางวัลให้มาคุยกับเชฟกันต่อดีกว่าเมื่อสักครู่นี้เมื่อเราแปะหมูนะคะลงในจานเสร็จแล้ว เราก็นำเอาเข้าไปในไมโครเวฟ
ครับผมก็คือขั้นตอนการเอานำเข้าไมโครเวฟเนี่ยเนื่องจากหมูเนี่ยเวลาเข้าไมโครเวฟความร้อนของไมโครเวฟเนี่ยจะทำให้ของสดของเราเนี่ย
แต่เห็น
ที่ยกเว้นพวกปลาพวกที่ไม่ไม่ได้หมัก มันจะเป็นเกิดอาการแห้งนะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือมันจะมีช่วงเวฟอยู่สองช่วงระหว่างการทำพวกเบอร์เกอร์ก็คือเราจะใช้ฟิล์ม
ค่ะ
ฟิล์มคือฟิล์มเนี่ย
ฟิล์มซีลอาหารทั่วไปเลย
ครับฟิล์มซีลอาหารก็ทั่วไปก็ก็ใช้ได้แต่แต่ถ้าอยากให้ดีก็คือว่าถ้าใช้เวลานานมันจะมีฟิล์มเอาไว้ใส่กับไมโครเวฟโดยเฉพาะ
ค่ะ อ๋อที่แบบปลอดภัยสูง
ครับ ครับผมปลอดภัยสูงหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ครับผม เวลาในการเวฟครั้งแรกก็อยู่ที่ห้านาทีครับผม
ห้านาทีใช้ความแรงของไฟ
อยู่ที่เจ็ดร้อยองศา
เจ็ดร้อยองศานี่ถึงกับสูงสุดหรือเปล่า
อ่าครับผม
เกือบเกือบ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
ห้านาทีนะคะกับไฟแรงจนถึงเกือบสุด ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเชฟเราก็กำลังทำการนำเข้าไปในไมโครเวฟแล้วนะคะสำหรับแฟนคลับชมพู่อารยาด้านบนนะคะ ลงมาเจอกับชมพู่ด้านล่างได้นะคะ คุณพิมพ์เหมือนกันนะคะ คุณพิมพ์กุศมีกำมลอที่รักนี่ คุณต้นนะคะ เชฟเชฟของเรานะละไม้คล้ายคลึงนะคะทำกับข้าวเป็นนะคะ เป็นดูดูเป็นผู้ชายอบอุ่น ส่วนดิฉันก็เป็นคุณพิมพ์ค่ะ ตอนนี้อยู่ด้านล่าง แฟนคลับลงมาด้านล่างได้นะคะ พิมพ์พิมพ์ไม่ว่าอะไรนะคะ สามารถขึ้นมาถ่ายรูป น้องบอกไม่ไม่ไม่ได้สนใจเธอฉันไม่ได้สนใจเธอ ไม่ใช่นะคะ แล้วก็สำหรับทุกทุกท่านที่กำลังเดินผ่านไปผ่านมานะคะ เรามีกิจกรรมดีๆนะคะนั่นก็คือการโชว์ทำอาหารนะคะง่ายๆสไตล์คนกรุง เรียกได้ว่าที่มีเวลาน้อย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์นะคะมีจำกัด เพียงแค่คุณนะคะมีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆที่หาได้ตามครัวตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ง่ายมากๆนะคะ คุณแค่เสียเวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีด้วยซ้ำนะคะ ต่อการทำอาหารหนึ่งครั้งนะคะ คุณก็สามารถได้เมนูที่หรูเลิศอลังการนะคะ สามารถนำไปอวดคนอื่นได้นะคะ อัพลง Instagram นะคะ ถ่ายลง Facebook หรือว่าอัดวิดีโอตัวเองทำอาหารลง Socialcam นะคะ ว่าเหมือนเก่งมาก แต่จริงๆไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เหมาะมากๆเลยสำหรับชีวิตที่เร่งรีบของเรานะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามานะคะภายในบูธของเราก็จะมีของรางวัลติดไม้ติดมือนะคะ เป็นของที่ระลึกจากทางโครงการนะคะ มอบให้ไปนั่นคือกระเป๋าผ้านะคะสวยๆจากทางโครงการ ซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยได้กลิ่นหอมเย้ายวนแล้วค่ะ แต่ว่าจะให้ คุณลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเข้ามาชิมของของเรานะ นี่เลยจ้ะพี่หนึ่งของเรานะคะนำเสนอตัวแล้วค่ะบอกว่าฉัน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 อยากชิม ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าได้กลิ่นหอมแล้วนะคะใครที่เข้ามาชิมกับเบอร์เกอร์หมูวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะแจกกับกระเป๋าไปให้เลยนะคะ ได้ว่าเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้รับประทานอาหารอร่อยๆแล้วนะคะ ยังมีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเชฟเราก็กำลังจัดจานจัดโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งซึ่งซึ่งดิฉันจะบอกว่าไอ้ฟรุตสลัดของเราเนี่ย เราสามารถนำนะคะผลไม้หรือว่าผักที่เราชอบรับประทานหรือว่าที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยนำมาคลุกเคล้ากับมายองเนสแค่นั้นเองใช่ไหมคะก็เป็นเมนูง่ายๆที่เป็นเครื่องเคียงที่แบบว่าเราทานเบอร์เกอร์แล้วก็ทานผักไปด้วย อร่อยไปอีกแบบหนึ่งโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องๆแฟนคลับของเรามานั่งรอชิมอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้นะคะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะภายในบูธของเรา นอกจากจะมีการโชว์ทำกับข้าวแล้วนะคะภายภายในบูธบริเวณด้านหน้าบูธของเรานั่นเองนะคะ ยังมีกิจกรรมตกแต่งหน้าเค้กค่ะ นั่นก็คือเราจะมีคัพเค้กนะคะ มีครีม แล้วก็มีวิปปิ้งนะคะให้คุณได้เข้ามาตกแต่งหน้าเค้กกันนะคะทำเป็นง่ายๆสไตล์คุณเองเลยนำกลับบ้านไปได้เลยนะคะในลักษณะแบบนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เป็นการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช้เวลาร่วมกับ น้องๆหนูๆหรือว่าใช้เวลาร่วมกับตัวเองนะคะฝึกสมาธิจะได้รู้ว่าเอ๊ะฉันทำคัพเค้กได้นะแบบนี้ฉันสามารถนำไปประยุกต์ใช้แบบว่า เอาไปประกอบอาชีพก็ได้นะคะ ลองลองเข้ามาดูไอเดียกับเราภายในบูธกิจกรรมโครงการ Good Day Get Deal นะคะวันดีๆกับข้อเสนอดีๆนะคะที่ลานกิจกรรมชั้นหกศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระรามเก้าแห่งนี้นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเบอร์เกอร์หมูของเราเนี่ยก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนื่องจากนะคะ เราได้ทำการเวฟ ครบ ห้า นาทีแล้ว รูปร่างมันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะคะจากเป็นเนื้อหมูแดงๆนะคะกลายเป็นเนื้อหมูสีขาวขาวเหลืองอมทองนะคะได้กลิ่นหอมมากเลยนะคะตอนนี้ ดิฉันไม่น่าทานข้าวเช้ามาเลยค่ะถ้ารู้ว่าเชฟจะมาแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะทานแล้วทานอีกก็ได้ น้องๆอยากทานไหมคะลูก น้องบอกหนูรออยู่ค่ะพี่ หนูเอากระถางต้นไม้ไปแล้วหนูจะมาชิมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จออกมาแล้วนะคะก็จะมีลักษณะหมูสุกเป็นแผ่นแบบนี้นั่นเอง ว้าว เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์นะคะของคนกรุงในชีวิตที่เร่งรีบนะคะต้องรีบตื่นไปทำงานเช้าลูกหลานต้องตื่นไปเรียนเช้านะคะฝ่าดงรถติดนะคะฝ่าดงเขาเรียกว่าอะไรล่ะความวุ่นวายของน้องๆหนูๆนะคะลูกหลานของเราค่ะกว่าจะยอมกินข้าวกว่าจะยอมอาบน้ำกว่าจะยอมแต่งตัวกว่าจะไปโรงเรียนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะที่ได้สารอาหารครบถ้วนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะคะคาร์โบไฮเดรตนะคะหรือว่าจะเป็นจำพวกวิตามินซีต่างๆนั่นเองค่ะและเมื่อหมูเราสุกแล้วนะคะเชฟเราก็ทำการตัดหมูค่ะให้เป็นชิ้นนะคะพอดีพอดีคำพอดีไม่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะพอน่ารับประทานแล้วก็จัดวางใส่ขนมปังนะคะขนมปังกระเทียมก็ได้ค่ะจะเรียกตามเซเว่นเนาะแล้วก็ วางให้มันสวยงามแบบนี้นั่นเองแล้วก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเบอร์เกอร์หมู
แล้วก็ขั้นตอนที่สองคือเรานำไปเวฟเพื่อให้หมูของเราแห้งลงนิดหนึ่งก็คืออีกหนึ่งนาทีพอครับ ครับ
เมื่อหมูเรานะคะเวฟไปแล้วตอนแรกนะคะเราเวฟไปก่อนห้านาทีเมื่อหมูเนี่ยเสร็จแล้วออกมาเราก็ตัดตัดจัดใส่ตัวเบอร์เกอร์ของเราที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็นำเข้าไปเวฟอีกหนึ่งนาทีเพื่อให้หมูของเราเนี่ยมันแห้งนั่นเองค่ะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆเนาะสำสำหรับไอ้ขั้นตอนนี้รวมรวมขั้นตอนทำแล้วนะคะก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบห้านาทีเท่านั้นเองต่อหนึ่งเมนู ซึ่งขอแนะนำกับเชฟก่อนเลยนะคะเพราะว่าเชฟเนี่ยมีโรงเรียนสอนด้วยนะคะอยู่ที่โรงเรียน สอนอาหารบ้านเชฟนั่นเองนะคะ by เชฟตั๊กอยู่ที่เพชรเกษมหกสิบเก้านะคะใครที่อยากเข้าไปนะคะเรียนทำอาหารง่ายๆนะคะแต่ว่ารสชาติออกมาหรูหราไฮโซแบบนี้นะคะติดต่อเชฟเราหลังเวทีได้นะคะสำหรับค่าเรียนเนี่ยไม่แพงเลยจริงๆนะคะใครที่กำลังเริ่มทำอาหารหรือว่ามีพื้นฐานการทำอาหารอยู่แล้วอยากจะต่อยอดนะคะให้มันรสชาติอร่อยถูกปากกลมกล่อมนี้ก็มาปรึกษาเชฟกับเราได้นะคะที่โครงการ Good Day Get Deal นะคะแล้วเชฟก็จะอยู่กับเราค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะไม่ใช่สิตั้งแต่เวลานี้นะคะจนถึงอีกรอบหนึ่งก็นั่นก็คือรอบประมาณ บ่ายสอง บ่ายสองโมงครึ่งนะคะจะเจอกับเชฟอีกแน่นอนแต่ว่าเชฟจะมาโชว์เมนูอะไรนะนะคะต้องรอ รอตอนบ่ายสองครึ่งจริงๆค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วนะคะที่เบอร์เกอร์หมูของเรานะคะจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เชฟได้ทำการเปิดออกมาแล้วค่ะ หูได้กลิ่นหอมนะคะของเครื่องเทศนะคะที่หมักลงไปในหมูแล้วก็ได้กลิ่นนะคะขนมปังกระเทียมนะคะกลิ่นหอมเนยนะคะพี่ฝ่ายขายของเราเมื่อสักครู่นี้ยืนอยู่หน้าเวทีสูดกลิ่นหอมอ่ะ อยากได้กลิ่นเลยแล้วก็เดินแอบเข้าไปข้างๆบูธนะคะหนูแอบเห็นเดี๋ยวจะมีให้ชิมกันแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาภายในบูธของเรานอกจากจะได้ชิมอาหารอร่อยๆฝีมือเชฟตั๊กแล้วนะคะยังจะได้รับกับของที่ระลึกค่ะจากทางโครงการนั่นก็คือกระเป๋าผ้านะคะที่จะสามารถเปลี่ยนสีได้ไม่โดนแสง ยู วี นั่นเองกลับบ้านติดไม้ติดมือกลับไปนะคะเป็นของขวัญจากทางโครงการของเรานะคะเป็นเครื่องหมายว่าคุณได้เข้ามาเยี่ยมชมกับโครงการของเราแล้ว เมื่อทำอาหารเสร็จแล้วเราก็จะทำการจัดจานนะคะด้วยหอมใหญ่นิดหนึ่งนะคะเพื่อให้สีสันดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ และใครที่อยากได้สูตรอาหารเพิ่มเติมนะคะก็เข้ามาสอบถามนะคะภายในโครงการ Good Day Get Deal ของเราได้นะคะจะอยู่กับคุณจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะคะอีกประมาณเหลือเวลาประมาณ สี่ วันเท่านั้นอ่ารวมวันนี้ได้เป็น ห้า วันนะคะอีกแค่ สี่ วันเท่านั้นที่เราจะได้เจอกันอีกนะคะกับข้อเสนอดีๆในวันดีๆแบบนี้นั่นเองนะคะก็จะเป็นส่วนลดสูงสุดมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทนะคะเฟอร์นิเจอร์ครบชุดราคาห้องชุดราคาเดียวนะคะอังเปา เออเป็นส่วนลดต้อนรับตรุษจีนก่อนใครนะคะ ห้าหมื่น บาทและ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังแจกกับมินิ iPad อีกด้วยทั้ง สิบหก กิก แล้วก็ สามสิบสอง กิกนะคะ เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวนะคะ ลดแล้วลดอีกแจกแล้วแจกอีกจริงๆนะคะสำหรับโครงการ Good Day Get Deal ของเรา ภายใต้การดำเนินงานนะคะของบริษัทชอชัยพัฒน์นะคะก่อสร้างจำกัดนั่นเองนะคะ หรืออยากจะคุ้นหูกันในนาม ไดมอนด์รัชดา ไดมอนด์สุขุมวิทภูพัทราเนี่ยแหละค่ะ เป็นเครือของชอชัยพัฒน์ก่อสร้างจำกัดของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะอาหารของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เชฟแนะนำหน่อยค่ะ
ครับผม นี่ก็คือเป็นเมนู เบอร์เกอร์หมู fruit salad ที่ทำง่ายๆนะฮะแต่เราก็จะดัดแปลงจากเบอร์เกอร์ที่รู้สึกว่ามันชิ้นใหญ่ แล้วก็ทานรู้สึกว่ามันใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ ดัดแปลงให้มันชิ้นเล็กลง แล้วก็เติมแต่งสีสันให้ดูน่าทานตลอดเวลามากครับ
อ่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้น่ารับประทานมากๆเลยนะคะทุกท่านได้กลิ่นหอมไหมคะ ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะน้องๆ ขึ้นมาบนเวทีเลยลูก เดี๋ยวพี่จะให้ชิมนะคะ สำหรับนะคะเป็นเขาเรียกว่าคณะกรรมการนะคะรุ่นจิ๋วของเรานั่นเองนะคะ น้องๆที่เข้ามานะคะร่วมกิจกรรมภายในบูธของเรา มีเพ้นท์กระถางแล้วนะคะ มีทำคัพเค้กน่ารักน่ารักแล้วยังจะได้ชิมค่ะกับอาหารฝีมือเชฟนะคะที่มีดีกรีเป็นแชมป์ประเทศไทยอย่างเชฟตั๊กด้วยนี่ เดี๋ยวจะให้ชิมรายคนเลย เดี๋ยวขอขอถามนิดนึงชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่อภัคนันท์ค่ะ ชื่อสิริวัลค่ะ ชื่อชื่อเพียว อภิชยาค่ะ มิวค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะน้องเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าลูกเปล่าค่ะหนูได้กลิ่นหอมหนูก็เลยเดินมา <laughs> เราเล่นนะคะคุณพ่อมองตาเขียวแล้วแต่แซวลูกฉันนี้เราเล่นนะคะคุณแม่ เดี๋ยวให้น้องชิมเลยนะคะว่าจะอร่อยสมกลิ่นที่โชยออกมาหรือเปล่านะคะทางด้านพี่สตาฟของเราท่านนั้นน่ะยืนแบบรับปากอีกแล้ว ลองชิมเลยค่ะลูกชิมเลยชิมเลยหนูตักเลย อร่อยก็บอกอร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าไม่อร่อยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะแม้ว่าเชฟนะคะจะมีมีดอิโต้วางไว้บนเขียงเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ล้อเล่นค่ะเชฟเราใจดีนะคะ ง่ำเลยลูกง่ำเลยลูก กินกินโชว์หน่อยค่ะกินโชว์หน่อยค่ะ กินโชว์ด้านหน้าเลยค่ะอ้ำเลยลูก อืม วู้น้องบอกอืมกินโชว์เลยกินโชว์เลยระวังเลอะนะคะลูกกินโชว์เลยง่ำโชว์เลยลูก น้ำโชว์เลยอร่อยกันไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะไหนไหนหนูหนูได้รสชาติอะไรบ้างลูก
ก็กลิ่นหอมแล้วก็หนูบอกไม่
บอกไม่ถูกแต่รู้ว่าอร่อยค่ะเป็นอะไรที่ทำง่ายใช่ไหมคะลูกทำง่ายใช่ไหม
ค่ะ
ทำง่ายเดี๋ยวไปให้คุณแม่ทำให้ทานได้นะคะในวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นการใช้ชีวิตเขาเรียกว่าอะไรอะพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวของคุณนะคะกับเมนูง่ายๆที่สามารถนะคะทำเองได้ภายในบ้านวัตถุดิบก็นิดเดียวเองค่ะไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะมีแค่เนื้อหมูแล้วก็เครื่องเทศนิดหน่อยนะคะมีขนมปังนะคะทานเนยเป็นเบอร์เกอร์ก็ได้นะคะแล้วก็มีไมโครเวฟเครื่องเดียวเองก็สามารถเนรมิตนะคะเมนูสุดพิเศษนะคะที่ที่ผู้คนทางบ้านได้ใช้เวลาร่วมกัน น้องก็กินใหญ่เลยนะคะน้องไม่สนใจหนูแล้วนะคะตอนแรกขึ้นมายังยังจะคุยกับหนูอยู่แต่ตอนนี้ไม่คุยกับหนูแล้วนะคะมีมี fruit salad ด้วยลูก หนูทานแอปเปิ้ลไหมคะ ทาน fruit salad ไหมทาน fruit salad ไหมน้องบอกเออไม่หนูไม่กินผัก <laughs> พี่ล้อเล่นนะคะอันนี้ไม่ใช่ผักเลยอันนี้เป็นเป็นผลไม้นะคะสำหรับ เอ่อคุณลูกค้าท่านใดนะที่เข้ามาเยี่ยมชมภายในบูธของเรานะคะตอนนี้เราจะแจกนะคะกับกระเป๋าสวยๆนะคะจากทางโครงการนะคะสามารถลงชื่อรับได้นะคะบริเวณด้านหน้าบูธได้เลยซึ่งตอนนี้นะคะดูเหมือนว่า กรรมการกิตติมศักดิ์ของดิฉันนะคะจะทานกันโดยไม่สนใจแล้วไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะสรุปว่าอร่อยใช่ไหมคะอร่อยอร่อยชอบไหมลูกชอบให้คุณแม่ทำให้ไหมคะ เชฟหล่อไหมลูก <laughs> ไม่ใช่น้องบอกว่าหล่อค่ะ โอ้พี่เชฟของเราไม่หล่อแต่น่ารักนะคะคุณต้นของเรานะคะทำกับข้าวเก่งด้วยเนี่ยแล้วก็ใจดีด้วยต้องขอขอบคุณนะคะกับเชฟมากๆเลยวันนี้นะคะที่เข้ามาสอนทำนะคะอาหารง่ายๆใส่คนเมืองนั่นเองนะคะแล้วเรามาเจอกับเชฟตั๊กนะคะแล้วก็ผู้ช่วยเชฟของเราได้ใหม่ในรอบเวลาประมาณบ่ายสามโมงถ้าเกิดใครนะคะที่ไปเจอเชฟตั๊กนะคะเดินซื้อของอยู่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทักได้นะคะหรอเชฟตั๊กผมจำได้นะอย่ากลัวนะคะอย่ากลัวถ้าเดินมากับผู้ช่วยอาจจะคิดว่าเป็นบอดี้การ์ดนะคะที่จะเดินตามทวงหนี้ได้นะคะทวงหนี้โหดเป็นแก๊งทวงหนี้ไม่ใช่นะคะเชฟเราใจดีเห็นนี่ด้วยสิคะยิ้มฟันขาวเลยนะคะ แซวเล่นนะคะหนูขออภัยด้วยถ้าเกิดว่า <laughs> เรื่องเกินประการใดขออภัยด้วยนะคะพี่ผู้ช่วยเชฟเหมือนกันพี่บอกไม่เป็นไรแต่ผมมีมีด <laughs> มีดเตรียมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะล้อเล่นค่ะเป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะกับกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแบบนี้ขอขอบคุณนะคะ เชฟตั๊กนะคะจากโรงเรียนสอนอาหารบ้านเชฟด้วยนะคะอยู่ที่เพชรเกษมหกสิบเก้านั่นเองแวะไปเข้าไปทักทายกับเชฟได้นะคะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เชฟของเราหน่อยค่ะ อาหารอร่อยมากเลยนะคะหนูชอบไหมคะ ทานอีกไหมคะลูกเหลืออีกหนึ่งอันน้องบอกทานอีกค่ะทานอีกค่ะถ้าอยากทานอีกเนี่ยต้องมาหาพี่นะอีกรอบหนึ่งตอนประมาณบ่ายสามโมงโอเคไหมโอเคค่ะน้องบอกหนูได้คัพเค้กไปแล้วหนูได้กระถางแล้วได้กินด้วยนะคะเดี๋ยวจะจะมาเอาอีกแล้วก็มาเอากระเป๋าให้คุณแม่ไปแล้วด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวของน้องๆนะคะนี่ก็คือ